สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ปัจจุบันนะครับผม สวัสดีปีใหม่นำครับผม อันผู้ที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ก็ขอให้มีความสุขตลอดปี 65 และก็ ปีต่อๆไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
คนใช่ไหม
ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีสานเบอร์เวอร์นำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ
เวลาเนี่ย
เอาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
Okay. Yeah.
จุซี้นนะครับผม มีวันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงาน งานหยุดพักผ่อน เรามาซอยจุกันเลย โจะ เนื้องัวพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดสดๆเลย นี่มึง ตอนนี้ไงเลย ว้าว เออ ข้าวไหม อยู่มั้ง ฮะ เอาละ เฮ้ย เต็มปากเต็มคำ เยี่ยมมาก
แปลกๆ
ซอยจุแล้ว บัน มาครับ เฮ็ดลาบ มาเฮ็ดลาบกินกับข้าวนำกันพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงบ่ อุ้ย อะไรเงี้ยเลย เปรี้ยวแจ่วบี ครับ
หัวเสียบ่
เราเยอะ ขม หอม รสชาติเนี่ยงัว
ตัดข้าวสักหน่อย
ข้าวมาเลย จาดอง ขม โอ้ ครับ ยังระเบิด ประมาณโรงงานวะ ยัง โอ้ ดูพี่น้อง กินเบิดแล้ว ข้างๆ โดด โอ้ พริกซีมันหั่นบ่หอมหินเลยไหม นี่ ยัง ขี้ริ้ว แม่นเพิ่นเอิ้นว่าขี้ริ้วบ่พี่น้อง บ่รู้จัก นั่นครับ เนี่ย ครับ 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 บอกแล้ว ลูกโดดให้นำ เอาเลย อ๋อ อืม
ลองคอ
ใส่หมู บู๊ยวะ ใส่หมูเลยพี่น้องนี่ บาดนี้ใส่หมูกับ ซีฟู้ดนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวเหนียวฮ้อน
เดี๋ยวมันห่อนควันหุยๆนะ
พอดีหุยเลย มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ
มา
เดี๋ยวไปล้างมือ วันล้างมืออยู่พี่น้อง
ลองเบิ่ง มักใส่หมูนะ จิ้มซีฟู้ดครับนี่
ต่อจากคลิป อันว่าหันนะครับเพิ่นกิน จิ้มยังก็จุ่ม แก้วขมหันแก้วขมกับซีนหันอันนี้ มานี่มัด ลวกใส่มาละใ
จัดไป
ส่หมูบาดเด้อใส่หมูกับซีฟู้ดครับบาดนี้เพิ่ง ได้พี่น้องเด้อพี่ใส่ ซีฟู้ด
นี่ก้อยครับเนี่ย แดง
ก้อยก็มี โอ้แซ่บ ฮะ กับหมูมัน นะครับ ให้พี่น้องมาเด้อ แซ่บอยู่ครับ ไข่หมู เนี่ย
ซกเล็กก็แซ่บคักบาดเนี่ย
เหมือนก็ เหงา Okay. Yeah. ตัวเล็ก หลับเลียด ลาบมั่วอันลาบมั่ว มันแก้วใส่หมูกับแก้ว ซีฟู้ด
คักเลยไอ้ซกเล็กได้ไหม
ครับผม ที่มึงสูเรียกันว่าทีมก่อยก่อยในพัน ก่อยงัว ก่อยงัวปันก่อยกระต่ายมัน สับเอามันแล้ว แบบ สับเหมือนกันแล้วขัวเป็น ลูกครึ่งก็ ลูกครึ่งเนี้ยอีสาน
ผักนอกก็มีนะครับเนี่ย
ธรรมดา ธรรมดากันลาบมาเฮาก็สิบ่ใส่บักแกน
ผักนอกเขาเนี่ยแล้วแม่นไต้หวันมันมีผักนอกมีคือกันนะครับนะ
นี่ผักนอกมีสาแหน่มีหอมป้อมมีครับผม นี่บ่พี่น้อง คือว่า ซุมนี้เพิ่น เขามาแต่บ้านเฮานั่นล่ะมาปลูก เม็ดพันธุ์มัน ถามเฒ่าแก่ว่าเอามาแต่เมืองไทย คันธรรมดามันคันบ่รักษา มันสิบ่เกิดเด้ เพิ่นมีแนว คือกันกับหมากธิดาคือเอามาแต่เมืองไทยคือกัน ครับ เอามาแต่เมืองไทย
อืม
ครับ
สะระแหน่ อืม
เป็น กินใส่ไหม โอ้แซ่บอยู่ดีพี่น้องใส่ไหม มันเป็นใส่สดนะครับแซ่บอยู่ เอาลวก เอาแบบ อันนั้นนิ่มๆเลย บ่เหนียวครับ
มักแต่ก้อย มักแต่เลือด
มักก้อยมักก้อย
อืม
มากับดูครับ ขอแฮม โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับลาบลงมือกันนะพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อครับผมเด้อ ไป โอ้ผมว่ามัน อำหมู ไม่ใช่มันสกเล็กงัว
คักเลยเด็ก
มาเอา มาพี่น้องมาเด้อ
โอ้ใส่ไก่สุดมันไหม
กินไปกินมากกะทีอิ่มแล้ว
อืม
พี่น้องมากินน้ำ กะ ขอ ขอบคุณพ่อพี่น้องที่ รับชม จบคลิปนะครับเนาะที่ผู้ที่กดไลค์ กดติดตามกดแชร์ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ยัง ให้กำลังใจ กับทีมงานเฮากับ อิสานเวิ่นๆเฮาครับผม มื้อนี้ก็ ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้า สิกินหยัง กดติดตามให้พี่น้องกดติดตามแล้วอย่าลืม กดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งมันมีรูปกระดิ่งแล้วกดกระดิ่ง
คลิปหน้าจะได้เห็นอีก
ให้มันเตือนคลิป สิได้เห็นคลิปก่อนหมู่ครับผม ถ้าอิสานเวิ่นลงให้เห็นคลิปก่อนหมู่มันขึ้นเตือนจึ้งขึ้นหน้าจอเลย กดระฆังไว้กดติดตามกดระฆังไว้เด้อพี่น้องเด้อกด อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณอีกทีนึงนะครับผม มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ